萤火虫项链 สร้อยคอหิ่งห้อย 谁在那里哭泣？吃过晚饭来乘凉的萤火虫们问道。ใคร ใครร้องไห้อยู่ที่นั่น หิ่งห้อยที่ทานอาหารเย็นและกำลังนั่งเล่น ร้องถามขึ้น 是我小松鼠，对不起，打扰你们了。小松鼠抹着眼泪，抱歉地说。ฉันเองกระรอกน้อย ฉันขอโทษที่รบกวนพวกคุณ กระรอกน้อยพูดอย่างเศร้าสร้อย พร้อมปาดน้ำตา 妈妈送我的珍珠项链不见了，小松鼠伤心地说。สร้อยมุก สร้อยคอมุกที่แม่ให้ฉัน มันหายไปแล้ว กระรอกน้อยพูดอย่างเศร้าสร้อย 萤火虫想了想，说：“这有多大关系呀？我们可以做你的项链呀。หิ่งห้อยคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า เรื่องเล็กน้อยเลย เราทำสร้อยคอเส้นใหม่ให้คุณได้ 小松鼠找啊找找啊，找来了一根长长的狗尾巴草。กระรอกน้อยค้นหาไปไปมามาและพบหญ้าหางสุนัขเส้นยาวๆ 一下子一根最不起眼的狗尾巴草变成了一串最最独特、最最耀眼的萤火虫项链。ทันใดนั้น หญ้าหางสุนัขก็กลายเป็นสร้อยหิ่งห้อยที่มีเอกลักษณ์และแวววาวที่สุด 松鼠妹妹拥有了一串最最独特、最最耀眼的萤火虫项链，开心极了。กระรอกสาวน้อยมีสร้อยคอหิ่งห้อยที่แวววาว สวยงามโดดเด่นที่สุด กระรอกน้อยจึงมีความสุขมากๆ ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ